ครับไม่เป็นไรครับ
โอ้แตก
อุ้ย
ต่อ
มีเปลี่ยนครับมีโมเดลเปลี่ยน เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไม่เป็น
เมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรก็ลอยได้
เออ หน้าทิ่ม
แต่เห็นพี่เขามาช้า เมื่อกี้ลงได้พอดีแล้ว
ถ้าถ่วงเยอะเมื่อกี้มันจะวางพอดีแต่ไม่เป็นไรมันจังหวะมันอาจจะจัดร่างกายไม่น้อย
เออ
เยอะไหมพี่
ฮะ
ไหวเจ็บไหม
ไหวไม่เจ็บไม่เจ็บ
เมื่อกี้ดีแล้วเหมือนกับหลักมันไม่หลักไม่แน่น
คือได้ทุกอย่างแต่ว่าพอลงถึงพื้นแล้วค่อยเตะตอนลง
เออใช่มันหน้าพลิก
เพราะอาจจะน้ำหนัก
เพราะอาจยังไม่เคย เพราะเมื่อกี้ถ้าพี่ถ่วงตูเยอะๆหน่อยมันก็จะแปะพอดีแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้ดูท่า
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
เพราะความเร็ว
ตรงนี้มัน
แปะ
ความเร็วมันหมดแล้ว
ใช่
มันแค่ลอยนิดเดียวแล้วแต่พ้นอยู่แล้วเมื่อกี้
แต่มันมีเปลี่ยน
มีเปลี่ยนจอ
โอเค
โดน800
เอาละครับ จับไม่ถึงเลนนะ
เออ
เอ้ามันโดนแค่ฟิลเตอร์ไม่เสีย
ข้างนอกข้างนอก
ข้างนอกโอ้ยไม่เสียอะไรไปซื้อกรอบนี่ใหม่
เปลี่ยนกรอบได้เปลี่ยนมันดีตรงเนี้ย เปลี่ยนกรอบได้ หมุนออกก่อน